สวัสดีค่ะ น้องซันธอร์ออโต้นะคะ วันนี้น้องซันมาพร้อมกับ Toyota Altis ค่ะ มี 2 คันนี้นะคะที่มาแนะนำ เริ่มจากคันนี้เลย คันนี้ Toyota Altis 1.6G ค่ะ ปี 2017 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 161,000 กิโล ชนิดเชื้อเพลิงเป็นเบนซินค่ะ ค่าตัวของน้องนะคะอยู่ที่ 439,000 บาท ด้านหน้าค่ะจะได้เป็นไฟ multi-reflector พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมเส้นยาวๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ได้เป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ภายในนะคะจะได้เป็นโทนสีเบจค่ะ ตัดกับตัวรถด้านนอกสีขาวสวยมากๆ เรียบหรู ด้านหลังนะคะ จะได้เป็นไฟท้าย LED มีไฟทับทิมให้ป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยค่ะ เรามาดูส่วนด้านในนะคะ ด้านในค่ะจะได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ได้เป็นหน้าจอวิทยุ FM AM AUX นะคะ Air Analog เกียร์ออโต้ ปุ่ม Engine Start เบาะหนังสีเบจสภาพสวยแบบนี้เลย ค่าตัว 439,000 บาทค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ ติดต่อน้องซันมาได้เลย มาต่อกันด้วยคันนี้ค่ะ Toyota Altis 1.8 GR Sport ค่ะ ได้เป็นตัวคันสีดำนะคะ ปี 2022 ชนิดเชื้อเพลิงเป็นเบนซินเหมือนกัน แต่ว่าเลขไมล์ของเขาน้อยมากอยู่เพียงแค่ 44,000 กิโลค่ะ ด้านหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime ล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง มือเปิดได้เป็นโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมโรงงานทุกบานเลย ด้านหลังค่ะ ได้เป็นไฟท้าย LED มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 2 จุดนะคะ ติดตั้งกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อย ภายในคันนี้ค่ะ ทรงสปอร์ตสวยมากๆ จะได้เป็นโทนสีดำนะคะ กระจกพับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มี cruise control เลขไมล์นะคะ อยู่เพียงแค่ 44,000 กิโล ได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนค่ะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะคะ สวยมาก ราคาค่ะอยู่ที่ 799,000 บาท หากลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาอยู่นะคะ ติดต่อน้องซันมาได้เลย บริษัทของเราค่ะตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเส้นสุวินทวงศ์นะคะ อยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลย ถ้าลูกค้าผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นโลโก้บริษัทใหญ่ ๆ แบบนี้ พร้อมกับพี่ๆทีมงานค่ะ พี่ๆทีมงานนะคะ คอยให้บริการ คอยให้คำปรึกษา หากลูกค้าสนใจหรืออยากนัดเข้ามาดูตัวรถสามารถติดต่อมาได้เลย หรือจะปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์เรื่องเอกสารเรื่องติดแบล็คลิสต์หรืออะไรก็ได้อะค่ะ สามารถเข้ามาปรึกษาหรือพูดคุยกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ